สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท RDD Car Center หรือ อาคเนย์แคปปิตอล อ่ะวันนี้เดี๋ยวบอลพามาตรวจสอบโกดังเทพารักษ์ว่ามีรถอะไรเข้าบ้างแล้วเพื่อนๆอยากได้รถอะไรบ้างนะฮะรถตรงนี้คุ้มที่สุดแล้วซื้อสดไม่เสียแวดด้วยแล้วสามารถเอาไปทำงานได้เลย ไม่ว่าจะซื้อเข้ากิจการซื้อใช้ส่วนตัวนะฮะที่นี่มีครบจบในที่เดียว มาครับแล้วก็วันนี้นะฮะเราก็จะมีการปล่อยรถด้วยก็คือเป็นตัว Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะฮะเตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วในราคา สามแสนห้าพัน บาทนะครับนะฮะแล้วตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่แต่รถน่าจะหมดแล้วกับตัวนี้ขายดีมากเนาะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจนถึง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วมีรถอะไรเข้ามาบ้างสำหรับวันนี้ที่โกดังเทพารักษ์ครับนะฮะจะเป็นตัว สปาร์คก็คือเจ้าตัว Isuzu หนึ่งจุดเก้า สำหรับเพื่อนๆที่หารถอยู่ราคาดีมากแล้วได้ไปพร้อมตัวโครงสร้างแบบนี้เลยเป็นบานสไลด์ครับนะฮะเป็นบานสไลด์ครับของบริษัทเรานั่นเองก็คือไทยเบฟนะฮะไทยเบฟของเราอยู่ใต้บริษัทไทยเบฟนะนะฮะแล้วก็ผลิตให้ เป็นรถเช่าเนาะเพื่อที่จะมาส่งต่อเป็นกระจายต่อมาเป็นรถมือสองที่น่าใช้มากๆรถคุณภาพต้องมาเอาที่นี่ครับนะฮะข้างนอกประปรายปล่อยมันไม่เป็นไรข้างนอกคือรถใช้งานต้องมีบ้างตำนงตำหนิทั่วไปนะครับมีเรื่องคือเรื่องปกติเลยเรื่องธรรมชาตินะฮะเพราะว่า รถใช้งานยังไงก็ต้องมีแต่เราสามารถที่จะ ปรับ ตัวรถได้แล้วก็ได้ใหม่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูรถที่เก็บแล้วด้วยนะครับอันนี้คือ Z Edition ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับของโกดังเทพารักษ์นะฮะทั้งเข้าทั้งบางนาแล้วก็เข้าทั้งโกดังเทพารักษ์เป็นตัว Z Edition ยก ที่ปัดน้ำฝนขึ้นแบบนี้กำลังรอตรวจสอบอยู่ก่อนที่จะดำเนินการเอารถเข้าโกดังตรวจสอบเพื่อที่จะคัดรถของแต่ละคันว่า ราคาก่อนที่ราคาจะออกว่ารถแต่ละคันราคาก็จะไม่เหมือนกันทั้งๆที่เป็นกลุ่มเดียวกันตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะฮะ Z Edition นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะฮะใครหารถเกียร์ธรรมดาใช้งาน ทักบอลเข้ามาได้พี่จะได้รถดีๆไปใช้แน่นอนเนาะไปตรวจสอบเบื้องต้นกันครับที่น็อตฝากระโปรงนี้ไม่เคยถูกแกะแล้วก็ขยับเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับแก้มนะฮะ ตรวจสอบคานนะครับนี่ก็ไปพร้อมๆกันแบบนี้พร้อมกับตัวแผ่นเพจยังอยู่เรียบร้อยนะฮะอันนี้คือ ตัวโครงสร้างด้านหน้าเนาะ นะฮะ อ่ะนะฮะก็ ลองไปดูด้านในบ้างนะครับว่า รถพวกนี้เป็นแบบไหนกันเนาะ สดๆเลยเรียวๆ ไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ล้างนะฮะเพราะว่าเราปล่อยตามนี้นะฮะคนเอาไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้านะเอาไปเขาซื้อไปเขาก็ไปทำเองนะฮะเพราะว่าเขาไม่อยากเสียค่าเก็บนะครับค่าเก็บเนาะแล้วรถทุกคันต้องบอกก่อนว่าถ้าซื้อที่เราจะมีใบเคลมทุกคันนะฮะแต่ถ้าเป็นในนามของเอ่อเต็นท์นะครับเขาจะไม่ได้เคลมให้เนาะนะฮะจะไปเคลมเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้เราเคลมก็ได้ อันนี้คือรถของเราเนาะพวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่มีจอให้ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับหก speed นะฮะหก speed แล้วก็มี power mode ด้วย น่าใช้นะ น่าใช้จะซื้อไป ใช้ต่างจังหวัดนะครับ ซื้อให้คุณพ่อให้คุณแม่ไว้วิ่ง ซื้อคงซื้อของมาเลยครับ จะได้รถดีๆไปไม่ต้องกังวลครับ ซื้อรถมือสองแทบจะถ้าซื้อกับที่นี่แทบจะไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ามีคนตรวจสอบรถให้แล้วเนาะนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ได้รถในราคาที่ดีไปด้วย แล้วก็ได้รถตั้งแต่ต้นทางไปเลยนะครับ ไม่ใช่มือที่สองมือที่สามเนาะนะครับอ่ะลองดูเลขไมล์สักคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรถกลุ่มเดียวกันใช้เลขไมล์แถวๆนี้ครับ แถวๆนี้เนาะบวกลบนิดหน่อยแต่ละคันนะครับ นี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบห้ากิโลเมตรครับนะฮะ เราสามารถนะครับวิดีโอคอลดูรถของแต่ละคันได้นะฮะเพื่อ ให้เป็นความสบายใจของทุกๆท่านนะครับของทุกคนนะฮะซื้อรถที่นี่สบายใจต้องสบายใจเท่านั้นถ้าไม่สบายใจอย่าซื้อนะฮะถ้าไม่สบายใจอย่าซื้อซื้อรถ มือสอง ความไม่สบายใจมีอยู่แล้วนะฮะแต่อธิบายไม่ดี ไม่ตามหลักการหรือว่าอะไรก็อย่าไปซื้อนะฮะอย่าไปซื้อ ซื้อเราซื้อเราต้องซื้อด้วยความชัดเจนเนาะ Smart Cab ตัว Revo ครับนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าใหม่แล้วนะฮะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้นะครับเอาไปใช้ต่างจังหวัดราคาดีมาก สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะฮะ ส่วนรถเข้าใหม่เลยก็จะเป็นตัวสี่ประตูครับ นะฮะในตัว Revo Double Cab นะฮะหรือว่าเจ้า Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้แล้วนะฮะพร้อมกับหลังคา Carryboy แบบนี้กับเจ้า Z Edition นะฮะคันนี้ทำความสะอาดแล้วเตรียมที่จะส่งมอบเหมือนกันนะฮะส่งรถกันเยอะนะครับเดือนเดือนหลายร้อยคันเลยนะฮะเดือนเดือนหลายร้อยคันนะครับก็ที่เข้ามาก็จะเป็นสี่ประตูตัวไทเบฟอ่ะใครหาที่จะไปวิ่งงานหาเข้าบริษัทหาให้ หัวหน้าใช้หาให้พนักงานใช้ และเป็นสี่ประตูประหยัดงบไปเยอะมากๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ คุ้มค่ามากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวเปิดให้ได้รับชมสักหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าเป็นรถกลุ่มเดียวกันเนาะเป็นรถกลุ่มเดียวกัน เข้ามาได้เลยครับ เรามีบอกหมดนะฮะอยู่ที่อยากได้ตามหากันในราคาไหนมากกว่าเนาะเพราะรถที่นี่ซื้อได้ทุกคันนะครับ ซื้อได้ทุกคันเลยนะฮะบางคันมีรถชน บางคันมีรถโดนบ้างแต่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยเนาะ ภายในครับของเจ้าตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้เป็นแบบนี้นะฮะ เป็นตัว มีจอให้นะครับ แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ มี power mode eco mode ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวพวงมาลัยเองก็มี multifunction ให้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้คือ Z Edition นะฮะ แล้วก็ตัวกุญแจ สอง ดอกแบบนี้ ไปดูเลขไมล์กันครับ นะฮะ อ่ะนะครับก็ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะเยอะป่ะสำหรับบางคนแล้วกันเนาะนะครับไปอยู่ตามหน้าร้านต่างๆ ก็จะเหลือแค่แสนหน่อยๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถเช่าหรือว่าที่ที่เขาขายดีกันนะครับเขาก็จะเอารถกลุ่มนี้ไปนะครับ ที่นี่ดีไว้เยอะมากหลายเต็นท์มากๆนะฮะหลายเต็นท์มากๆ ก็เอารถกลุ่มนี้ไปเพื่อที่จะไปส่งต่อให้ลูกค้าเขา แล้วรถกลุ่มนี้ต้องบอกเลยว่าคุณภาพอยู่แล้วด้วยเครื่องยนต์ด้วยอะไรใช่ไหมฮะเพราะว่าเขา ผ่านการ maintenance มาหมดครับนะฮะเข้าศูนย์ต้องมี ประวัติทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น B-Quik หรือ ศูนย์บริการอ่ะอย่างเช่นคันนี้ครับคือ หนึ่งจุดเก้า ครับ นะฮะตัวสูง Highlander นะฮะลูกค้ามาแล้วแล้วก็เตรียมถ่ายรูปซื้อแล้วนะครับคันนี้ซื้อแล้วก็ยังคงเหลืออีก สาม คันนะครับ ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะ ได้รถเป็นปี สองพันยี่สิบ ครับรถหมดสัญญาเช่าคือรถปี สองพันยี่สิบ ครับสภาพนี้เลยลูกค้าก็เห็นสภาพนี้นะฮะแล้วก็จบไปแล้วนะฮะจบไปแล้วซื้อไปแล้วนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร เปลือกนอกอย่าไปดูครับดูข้างในครับตามร่องรอยต่างๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บงานนะฮะเดี๋ยวเราต้องเก็บงานยางใหม่เนาะคัสซีสวยนี่นะครับข้างล่างสวยมากนะฮะแต่รถหน่วยงานคันนี้อาจจะไปวิ่งที่ เตรียมเออเขาเรียกว่าดินแดงนะฮะหรือว่าชนบทแค่นั้นเองนะครับแต่สภาพเครื่องยนต์สภาพ ตัวรถเองเช็คศูนย์บริการตลอดแค่ยังไม่ได้ล้างมันนะฮะก็อาจจะดูรกๆตาหน่อยปกติเพราะเราไม่ใช่เต็นท์นะฮะเราไม่ใช่เต็นท์นะครับถ้า อยากจะดูแบบ รถสวยๆหน่อยนะฮะก็ไปดูเต็นท์ได้เลยนะเพราะว่าที่นี่ขายแบบนี้นะฮะมีคนตรวจสอบให้นะครับว่ารถเป็นประเภทไหนแล้วคุณจะได้ความชัดเจนไปแค่นั้นเองนะครับถ้า ไม่อยากไป โดนย้อมแมวโดนใครหลอกก็มาให้ผมหลอกสบายใจกว่าเยอะ เพราะว่าผมอยู่ในบริษัทของ อาคเนย์แคปิตอล ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเดี่ยวครับนะฮะคนไหนจำเป็นต้องใช้รถนะฮะท่านไหนจำเป็นต้องใช้รถแล้วอยากได้ตัวโครงสร้างแบบนี้เอาไปคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับไปใช้ ดีกว่าเยอะเลยนะฮะเพราะว่าอ่ะสภาพเดิมเป็นแบบนี้นะฮะแต่พอสภาพที่เราจะส่งงานจะเป็นแบบนี้เห็นไหมนะฮะเอาไปใช้งานได้เลยครับนะครับแล้วก็เนี่ยเอี่ยมไหมสวยเลยบานสไลด์เหมือนกันครับนะฮะก่อนที่จะรับรถเราลอกสติกกงสติกเกอร์ให้ทั้งหมดครับส่วนตัว Z Edition ที่เราเดินไปเมื่อสักครู่ที่เราไปดูกันนะครับก็คือนี่เก็บงานแล้วเตรียมส่งมอบนะฮะที่นี่ขายรถเยอะมากนะครับใจก็อยากให้เข้ามานะครับอยากให้เข้ามาอยากให้มาเห็นด้วยกันนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดมันก็สามารถซื้อได้ไม่ต้องห่วงนะครับเราสามารถวิดีโอดูรถได้แล้วรถเราจะได้ไปคันนั้นเป๊ะๆเลยไม่ใช่ว่า ไปถึงแล้วโอ๊ยบอลไม่ได้ตามต้องการไม่ได้รถแบบนี้แบบไม่ไม่ใช่เราไม่ไม่ทำแบบนั้นนะรถเราเยอะครับผมไม่ได้ขายแค่คนเดียวนะเราขายหลายเคสหลายคนมากๆนะฮะเพื่อที่จะให้รู้จัก อาคเนย์แคปิตอลว่ารถหมดสัญญาเช่าคือรถแบบนี้นะฮะใครเคยเห็นมอไซค์มือสองไหมที่เขาขายกันเป็นโกดังเนี่ยรถพวกนี้รถสภาพดีๆทั้งนั้นนะแต่คนไม่เลือกซื้อคนไปเลือกซื้อตามหน้าเต็นท์นะไปโดนตรงนู้นมั่งโดนตรงนี้มั่งรับรถมาแล้วแล้วก็โอ้โหไปตรวจเจอตรงนู้นช่างบอกอย่างนี้ช่างบอกอย่างนั้นมาหลอกขายเรียบร้อยเพราะว่าเราดูกันแค่ข้างนอกมันข้างนอกมันเราไม่ได้ดูละเอียดอะเราไม่สามารถดูละเอียดได้นะยิ่งคนซื้อรถไม่เป็นนี่โอ้โห เอาแค่เห็นแค่สวยก็โอเคแล้วนะเห็นแค่สวยก็โอเคแล้วจบแล้วนะฮะแต่ที่นี่คือ ข้างใน อย่างเดียวเลยข้างในเราไม่สามารถดูได้ครับนะฮะตรวจสอบข้างนอกใครก็ตรวจสอบได้แล้วก็อู่ก็มีเยอะแยะนะฮะเขาสามารถไปทำสีได้ไปปั่นได้ไปขัดได้มันคือเรื่องปกตินะครับมือสองไม่ใช่ป้ายแดงต้องเคลียร์ก่อนนะฮะถ้าอยากจะมั่นใจอยากจะซื้อรถมือสองนะครับก็ลองหาบริษัท ดีๆบริษัทที่เขาทำคอนเทนต์ ให้เราเห็นให้ชัดบริษัทไหนก็ได้นะครับหรือคนที่ออกมาทำคอนเทนต์ในเรื่องของการตรวจสอบรถนู่นนี่นั่นตรงนี้สร้างความมั่นใจให้เรามากกว่าเยอะนะครับแล้วเราซื้อไปเราจะไม่ได้ไม่เสียเวลาซื้อแล้วคือซื้อเลยนะครับเขาไม่ได้รับคืนนะนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมแนะนำเพื่อความสบายใจของเพื่อนๆนะครับ กับบอลพระนครคา อาร์ ดี ดี Car Center นะฮะรถหมดสัญญาเช่ารถหน่วยงานที่ปลดระวางแล้วเต็มที่ก็สี่ปีห้าปีนะครับที่จะปลดระวางกันอ่ะขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อยนะฮะกับ อาร์ ดี ดี Car Center ครับรถหมดสัญญาเช่าของ อาคเนย์ Capital ใครเห็นรุ่นไหนแคปไว้แล้วก็สอบถามกันเข้ามานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างของ ตัวคลิปนี้ไว้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถที่ต้องการกัน แล้วก็ถามผู้เชี่ยวชาญถามมืออาชีพนะครับแล้วจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็ความสบายใจด้วยนะฮะ นี่นะฮะอันนี้คือขับสี่เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ มากี่ล็อตกี่ล็อตก็หมดนะครับ ก็ไม่อยากให้ความหวังนะครับ ก็โทรมาเยอะมากครับสำหรับขับสี่นะครับ ไม่อยากให้ความหวังนะครับ ไม่อยากให้ความหวัง เพราะว่าคนก็อยากได้เยอะนะครับ ลูกค้ามีเยอะกว่ารถนะครับ ลูกค้ามีเยอะกว่ารถนะฮะ อ่ะลองมาดูกันที่ตัว City ครับนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะใครหา Honda อยากไว้ใช้งานนะครับ จะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้ซื้อให้ต่างจังหวัดใช้ได้อย่างน้อยนะฮะไม่โดนฝน นะครับ ไม่ตากแดดนะครับ ขับไป ทั่ว ขับไปอำเภอได้นะฮะขับไปอำเภอได้ ขับไป ห้าสิบ โลร้อยโลขับมากรุงเทพก็ยังได้นะครับ ราคาดีมากไม่ถึง สามแสนนะ สองแสน แปด สองแสนเก้า นะครับ City หนึ่งจุดห้า แล้วก็รถเก๋ง Vios ครับ ราคาใกล้เคียงกันเลย ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับนะฮะในราคา สามแสน เนาะ สามแสน ซื้อได้เลยเข้ามาได้เลย เราขายราคาตามที่บริษัทกำหนดนะครับ ไม่บวกราคาไป แม้แต่คันเดียว เพราะฉะนั้นเชื่อใจได้นะครับ เราทำยอดครับ แล้วก็อยากกระจายรถดีๆ ให้ทุกคนได้ใช้งานกันนะครับแคปออโต้ครับ พร้อมหลังคาแคลรี่บอยแบบนี้สีขาวนะฮะทำเสร็จอะไรเสร็จเงาวับเลยนะนะฮะก็มาเอาที่นี่ได้นะครับ รถเยอะมากนะครับ ใครจะเดินหา รถอะไรหรือว่ากิจการไหนที่อยากได้รถไปใช้ หรือที่อยากได้รถไปขายนะครับ ถ้ายังไม่รู้จักบริษัทอาคาเดแคปิตอลในคลิปนี้ก็ โทรเข้ามาหาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกันชี้แจงกัน แล้วการซื้อการขายเป็นยังไงนะครับ การซื้อการขายเป็นยังไงนะฮะลูกค้าหลักเรามีแล้วนะครับ ลูกค้าหลักเรามีแล้วจริง ๆ แล้วก็เขาเอาทุกเดือนเนาะเดือนละร้อยเดือนละร้อยเดือนละร้อยนะครับ ที่นี่ก็ ขายรถเยอะที่สุด ในประเทศไทยแล้วเนาะอันนี้จะเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาท จนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่ารถทุกคันคือเบาะของพิพัฒน์พงศ์นะฮะ แล้วก็ไมล์สวยๆเพียบเลยเนาะ ไมล์สวยๆเพียบเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครอยากได้รถอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะ อยากได้รถดีๆก็มั่นใจได้เลยนะฮะ ไม่รู้ซื้อกับใครนะฮะ ถ้าซื้อกับมืออาชีพเราก็จะได้รถที่ มันดีไปใช้เนาะนะครับ เพราะรถที่นี่ออกทุกคันแล้วก็ซื้อได้ทุกคัน เพียงแค่ราคาที่ตามหากันเป็นราคาไหนนะฮะชัดเจนนะนะครับขายกันแบบชัดเจนแบบนี้นะฮะนะฮะเพราะรถมันมีที่มาที่ไปอยู่แล้ว แล้วก็ ตัวรถเองก็มีคนซื้ออยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่เรามาทำให้รับรู้กันว่ารถทุกคันที่นี่ออกจากที่นี่ไป ความเป็นรถแท้ๆไมล์แท้ๆ เอกสารแท้ๆ โดยที่ไม่บิดเบือน ในตัว เอกสารทุกอย่าง ก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ ที่นี่คือบริษัทอาคาเดแคปปิตอลครับนะฮะรถเยอะๆแบบนี้ใครหารถโลโก้โตโยต้าครับอีซูซุครับนะฮะโทรเข้ามาเช็คกันได้เลยครับ ที่โกดังเทพารักษ์และก็โกดังบางนานะฮะวีออสเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะฮะแล้วก็มี Honda Civic เข้ามาด้วยสีเทาแบบนี้นะครับ อยากตรวจสอบดูรถนะครับ อยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกมานะฮะวิดีโอคอลมาดูรถพร้อมๆกัน ตรวจรถไปพร้อมๆกัน จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ที่นี่ก็คือโกดังครับ รถหมดสัญญาเช่า รถปลดละวางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะฮะ ถ้า ใครจะซื้อรถมือสอง พลาดที่อื่นแล้ว แต่อย่าพลาดที่นี่นะครับ เนาะก็ถ้าพลาดที่อื่นแล้วก็อย่าพลาดที่นี่นะฮะ ก็คนขายก็ทรงแบบนี้นะครับ ทรงโจรนะฮะทรงโจรอ่ะยินดีต้อนรับด้วยนะฮะ ใครอยากดูรถไว้นะครับ ไม่ว่าจะประกอบกิจการนะครับ ไม่ว่าจะซื้อใช้เอง ไม่ว่าจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะฮะ บอลพระนครยินดีให้คำปรึกษาด้านรถมือสองทุกประเภท รถเราจะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จะเป็นปีใหม่ทุกคัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ไปคือมีประวัติศูนย์ทุกคันเลยหนึ่งนะครับสองมีชื่อเดียวเลยคือชื่ออาคเนย์แคปิตอลครับสามครับรถทุกคันนะฮะ ไม่เกยกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นเป็นไมล์แท้ ประวัติแท้ เอกสารแท้แน่นอนแล้วก็สี่ซื้อสดไม่เสียแวดแล้วคุ้มค่าที่สุดต้องมาที่อาคเนย์แคปิตอลหนึ่งได้คุ้มค่าครับสองครับได้รถที่แท้ๆเร็วๆสามครับมีพนักงานชี้แจงรถ ทุกส่วนของตัวรถอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ